เอาละครับผมสวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิต พารวย เป็นเพียงแนวทางให้นะครับผม กับบ่รู้ว่าตัวเลขมันจะเข่าเนาะจะเข่าหรือหลุดกับบ่รู้นะครับผมเป็นเพียงแนวทางเลือกอีกทางช่องทางหนึ่งครับ ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจครับผม แนวทาง เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาของตัวเลขเนาะ มาเจอกันอีกครับกับ แนวทางนะครับผมก็20เฉียดไปเฉียดมานะวันนี้ ได้แค่เฉียดได้แค่เฉียด ได้แค่เฉียดแล้วครับผม เขาให้แน่กับบ่ได้เนาะ เฉียดไปเฉียดมาทำร้ายกันตลอดเลย อันนี้อาการป่วยกะ กินยาแล้วก็ กินยาแล้วก็กินน้ำหลายๆอย่างที่ท่านผู้ชม อย่างที่คอมเมนต์บอกนั่นแหละครับผมแต่กะดีขึ้นอยู่แต่ว่าท่าน หายขาดเนาะก็ดีขึ้นอยู่แต่ว่าท่านหายขาด แต่เฮากะ กินยาอีกคือเก่าครับกะกินยาเฮากะมา ลงคำนวณให้อีกคือเก่าครับ ที่บางคนบอกว่ารูด2ตัวจะเหลืออะไรล่าหุ้นนะเนาะพูดถึงล่าหุ้นนะครับต่อไป รูด2ตัวจะเหลืออะไรคือว่า รูด2ตัวนี่คือ รูดล่างอย่างเดียวหรือว่าชอบบนก็รูดบนอย่างเดียวนะครับผม2ตัวก็คือ38หางเนาะ38มันก็จะอยู่ ถ้าเข้าอาจจะได้90หรือว่า92ใช่ไหมครับผมบางเว็บก็อาจจะได้92นะ92หรือว่า90ลบ38ครับนั่นแหละครับคือกำไรของเราเนาะ รูด2ตัวบน รูด2ตัว ชอบบนก็รูดบนชอบล่างก็รูดล่างรูดฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับบ่แม่นให้รูดบนล่างนะครับผมเนาะ เป็นเพียงแนวทางครับหุ้นก็คือกันครับเป็นเพียงแนวทางเลือกให้มา หุ้น กะพอเขาเนาะเขาแล้วก็หยุดพ่อครับให้เล่นแค่4หุ้นครับนับไปครับ1นิเคอิจีนห้างไต้หวันถ้าเกิด วันไหนที่หุ้น แรกๆมันหยุดไปแล้วก็ ถอยไปข้างหลังข้างหลังครับให้มันเล่นแค่4หุ้นถ้าไม่เข้าภายใน4หุ้นหยุดพอแล้วเก็บทุนไปเล่นพรุ่งนี้ครับ ถ้ามันเข้าแล้วหยุดต้องหยุดครับหยุด พอเนาะ มา วันพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีครับล่าหุ้นบวกยี่กียี่กีบวกล่าหุ้น ลูด2ตัว5กับ7ครับ ลูด2ตัวคือว่า ลูด2ตัวชอบบนก็ลูดบนชอบล่างก็ลูดล่างวัดใจ2ตัวครับ จับคู่กันครับ5กับ7จัดไปครับล่าหุ้นบวก ยี่กีบวกล่าหุ้นพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้วันพฤหัสก็จะมีหวยลาวน้ำเด้อครับหวยลาว ลาวเขาก็จะลงไว้ อีกคลิปหนึ่งเนาะ มา ฟังผลหวยฮานอยกันจักหน่อยหนึ่งครับขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจครับผม โอเคมากเลยครับสำหรับคอมเมนต์ดีใจมากครับผมนะ มา พิเศษครับ พิเศษออก301ถ้าออก302นี่เราก็เข้าแล้วนะแน่มัน เฉียดอย่างเดียวครับไม่เข้าเลยเนาะ ล่างออก83เจาะไม่เข้าครับ ตัวเด่นเข้า2กับ3เนาะแต่เราไม่ได้เจาะ38ครับ เจาะไม่เข้านะครับผม ส่วนฮานอยปกติออก572เนาะ บนออก572 2เขาก็ไม่ได้เจาะ72ครับ ส่วนล่างออก23ครับเข้าครับตัวเน้นตัวแดงเลยนะครับผม เข้าอยู่ครับ เข้าแล้วก็หยุดพอนะครับหยุดหยุด ไม่ต้องไปต่อไหนทั้งสิ้นนะครับ เก็บทุนไว้เล่นพรุ่งนี้ต่อครับ VIP ออก921 920ก็บ่ได้เนาะแต่ว่าเราก็ต้องหยุดแล้วครับผมล่างออก55ครับ โอเคครับผม เขาฮานอยปกติ ค่ะเขาแล้วก็หยุดครับเป็นเพียงแนวทางนะครับผม ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกเลขใดเนาะ มา ไปต่อครับพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ ประจำงวดวันพฤหัส ที่20พฤษภาคม สายวิ่งสายลูดฟันธงไปที่9ครับ9ลูด9วิ่ง9 9จับคู่ครับตัวเน้นครับตัวเน้นตัวแดง ตัวเน้น90 95 90 95ตัวเน้นครับ9จับคู่ครับ94 97 90 95 94 97ลูด9วิ่ง9ฟันธงไปที่เก่านะครับ นะ กะต้องรอลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับตอนเย็นเนาะ การลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยงนะครับผมเราต้องแบ่งใจด้วยนะครับแบ่งใจไว้เจ็บด้วยนะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผมมา ตัวเด่น2ตัวครับ9กับ7พรุ่งนี้ครับ9กับ7 7จับคู่ครับ70 74 75ครับ70 74 75โอเคครับผม มักกะจัดไปครับบ่มักกะ ดูเป็นเพียงแนวทางก็ได้เด้อครับ แนวทาง ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ตรงกับท่านผู้ชมบ่มา ตกกันครับ04 05 57ครับ04 05 57ครับ10ตัวเจาะจัดไปครับผมสายเจาะกะ10ตัวครับ สายลูดก็วัดใจไปที่9เนาะตัวเดียว สายลูดกะไปตัวเดียวครับสายเจาะกะ10ตัว สายลูดเมื่อวานนี่ ถ้าใครสายลูดกับเขาบนรางเนาะ แต่ว่าก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับดวงล้วนๆดวงด้วยบุญด้วย ทุกอย่างนะครับผมเนาะ ทั้งคนลงนะครับว่าจะ ลงให้เขาบอนำมา จับ3ตัวครับ3ตัวครับ4 9 0 9 9 0 1 9 0 อีกหนึ่งตัวครับ 495 จัดไปครับผม โอเคบอสำหรับ แนวทาง หวยฮานอยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ไว้ ขอบคุณทุก ที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม ฝากกดแชร์ให้ทางช่องน้ำด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับ